ทำคลิปถ่ายภาพตัวเองแบบนี้ถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป Edit ของเราได้เลยครับ จิ้มจึงเข้าไปนะครับ จิ้มบวกนะครับ มาที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปที่เราจะนำมาตัดครับ คลิปตัวนี้นะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายยาวๆเลยนะครับ ตั้งขาตั้งกล้องเสร็จก็ถ่ายตัวผมตัวที่หนึ่งก่อนครับช่างภาพนะครับช่างภาพพูดว่าอะไรขอฟังก่อนนะครับก็ฟังนิดนึงกำลังหายใจเข้าตัดส่วนหายใจเข้าออกนะครับ ลบออกไปนะครับ
อยากจะถ่ายภาพ
โอเค อยากจะถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ทำท่าถ่ายตัวเองไป แล้วก็จะลุกปึ๊บลุกปึ๊บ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 โอเคครับ แบ่งฉากเลยครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ ตัวที่1นะ ต่อมาไปดูตัวที่2ครับทำท่านั่งเป็นตัวแบบนะครับ เอาตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ ส่วนนี้ไม่ต้องการคราวนี้จับนะครับ เจ้าตัวนี้ซ้อนกันครับ ใช้เครื่องมือซ้อนเลยครับ overlay เลยนั่งรอสักครู่นะครับเขาบอกว่ากำลังโหลดสื่ออยู่นะครับ เราก็ overlay ไปเลยดื้อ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 นั่งรอสักครู่ได้แล้วนะครับ จับเลยครับให้มันมาซ้อนกันครับซ้อนกันหรือยังซ้อนกันเป๊ะๆแล้วนะครับ โอเค action นี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัดส่วนท้ายให้มันเท่ากันก่อนแล้วกันนะครับ ตัดส่วนท้ายทิ้งไปก่อน แล้วก็มาดูเจ้าตัวด้านบนนี้นะครับ ตัวแบบนี้นะครับ ใช้เครื่องมือตัวเดียวครับ ใช้เครื่องมือมาสนะครับหรือว่าหน้ากากนี่แหละมาสกับหน้ากากมันก็อันเดียวกันเนาะหมุนมาสเลยครับแบ่งครึ่งคลิปเลยแล้วก็ปรับแบ่งมาสเสร็จแล้วเดี๋ยวนะแก้ไขต่อนะครับเนี่ยถ้านิ้วเราไปโดนพลาดนะครับ เราก็สามารถกลับมาแก้ไขได้อีกนะปรับขนนกสักนิดครับให้มันโค้งขึ้นหน่อยเสร็จแล้วก็ดูสองข้างคลิปให้มันโอเคนะ สมมาตรสวยงามแค่นี้เองครับได้ละใช้เครื่องมือตัวเดียวเลย ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ทำการ Export ไปใช้งานได้เลยครับ ส่งออกเลยนำไปปรับใช้กันนะครับ อาจารย์เปียกสอนไทยทำครับ